สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์อภิญญา มานะโรจน์ค่ะ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร นะคะ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้เราขอนำเสนอในส่วนของเมี่ยง2ประเภทด้วยกัน ซึ่งมีลักษณะของการใช้งานใกล้เคียงกันก็คือเมี่ยงมังคุดและเมี่ยงคำค่ะ เราจะเริ่มกันเลยนะคะ ในส่วนผสมของน้ำเมี่ยงก่อน เราจะเห็นได้เลยว่าส่วนผสมที่เราได้รับกลิ่นหอมต่างๆนั้นก็คือจากส่วนผสมเหล่านี้ค่ะ ประกอบไปด้วยขิงข่าตะไคร้หอมแดงนะคะ พร้อมกันนั้นค่ะ เขาก็จะได้กลิ่นหอมจากอะไรอีก จากมะพร้าวคั่ว เราจะเอาส่วนของมะพร้าวแก่ค่ะ กระเทาะเปลือกนะคะ แล้วก็ปอกเอาส่วนสีดำออกหรือไม่ปอกก็ได้นะคะแต่ถ้าไม่ปอกเนี่ยสีมันดำแล้วมันไม่สวยนะคะ เราก็จะใช้วิธีการคือ นะคะ ใช้มีดสองคมค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่า peeler เนี่ยแหละค่ะ ขูดออกมาเป็นเส้นอย่างนี้ค่ะ พอได้ลักษณะเส้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำส่วนเหล่านี้ค่ะ ที่เป็นเส้นเนี่ยค่ะ มาเรียงซ้อนกันค่ะ และก็นำมาซอยค่ะ พอได้ชิ้นเล็กๆแบบนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่กระทะแล้วก็คั่วไปคั่วมาจนกระทั่งให้มีสีเหลืองทองนะคะสำหรับกะปินะคะ วิธีการคือห่อใบตอง วางนะคะ และนำไปนาบกับกระทะ สำหรับข่าตะไคร้และขิง เมื่อเราสับให้มีขนาดที่เท่ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถที่จะใส่ลงในกระทะแล้วนำไปคั่วพร้อมๆกัน เรามาเริ่มคั่วกันนะคะ ส่วนของสมุนไพรที่เราเตรียมสับนั่นนะคะ เอาทั้งหมดมารวมกันเลยค่ะ แล้วก็คั่วให้หอมค่ะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราจะนำไปโขลกเลยค่ะ โขลกขณะที่ร้อนการโขลกจะง่ายกว่าค่ะ นำส่วนที่คั่วเรียบร้อยค่ะ ใส่ลงครกค่ะ พอโขลกเข้ากันเรียบร้อยเราก็จะนำส่วนของส่วนผสมทั้งหมดใส่ลงกระทะทองเลยนะคะ ก็นำส่วนที่โขลกทั้ง3อย่างนั้นลงมาในกระทะทองใช่ไหมคะคั่วไปคั่วมาอีกสักนิดนึงค่ะ อันนี้ใส่กะปิค่ะ พอเข้ากันเรียบร้อยดีแล้วนะคะเราจะใส่ส่วนของน้ำตาลปี๊บด้วยเหมือนกันค่ะ น้ำตาลที่เลือกนะคะถ้าให้ดีสำหรับน้ำตาลปี๊บควรจะเป็นน้ำตาลปี๊บแท้ หลังจากได้แล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเติมส่วนของน้ำค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เราใช้แบะแสเพื่อช่วยให้ข้นขึ้นค่ะ ลักษณะการเดือดนะคะจะเห็นเลยว่าฟองเริ่มเม็ดใหญ่ๆเนี่ยค่ะเกิดแล้วก็บวกกับ เริ่มมีฟองขนาดเล็กๆเข้ามาด้วยนะคะอันนี้ก็ถือว่าน้ำเชื่อมของเราเริ่มได้แล้ว เราจะเตรียมใส่ส่วนของมะพร้าวคั่วนะคะอันนี้เป็นมะพร้าวที่ขูดฝอยแล้วนำไปคั่วหรือจะใช้วิธีการอบก็ได้ค่ะ นะคะเราจะใส่แล้วค่ะ พร้อมกันนั้นค่ะเติมถั่วลิสงด้วยเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ นี้เป็นอันเสร็จแล้ว อันนี้คือส่วนน้ำเมี่ยงคำที่เราขึ้นมาจากเตาไฟเมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็จะปล่อยพักไว้ให้เย็นสนิทก่อนถึงจะนำไปประกอบร่างที่จะเป็นเมี่ยงคำค่ะนะคะ ส่วนผสมอื่นๆเราก็แยกไปเป็นส่วนๆอย่างเช่นขิงหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าอันนี้เป็นน้ำมะนาวนิดนึงนะคะ แล้วก็หอมแดงค่ะหั่นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเช่นกันมะนาวค่ะนะคะกุ้งแห้งค่ะกุ้งแห้งให้เลือกตัวเล็กนะคะแล้วก็เป็นกุ้งแห้งจืดค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นถั่วลิสงคั่วและก็ส่วนของมะพร้าวคั่วเช่นกันนะคะรับประทานกับใบชะพลูใบทองหลางใบชะพลูล้างทำความสะอาดเลือกขนาดใบไว้นะคะ 2. กลีบบัวเราก็จะนำส่วนของกลีบบัวชั้นนอกออกทั้งหมดค่ะ เห็นไหมคะสีเขาจะสวยเนื้อเขา เนื้อสัมผัสอะค่ะเวลาทานแล้วเราจะรู้เลยว่ากลีบมันบาง รับประทานแล้วไม่กระด้าง ในกรณีถ้าเราอยากจัดเป็นคำๆนะคะเพื่อเสิร์ฟนะคะเราก็จะใช้วิธีวางกลีบบัว นะคะ1ใบ เตรียมไว้ ส่วนที่2ค่ะ วางใบชะพลู ส่วนต่อไปค่ะที่เราจะเตรียมได้นะคะนั่นก็คือส่วนของมังคุดค่ะ วางบน ส่วนที่เป็นใบชะพลูค่ะ ถ้าเป็นกลีบบัวเราก็ทำเมี่ยงกลีบบัวโดยใช้ส่วนแบบเดียวกันเลยค่ะ นะคะราดบนเนื้อมังคุดค่ะ ใส่ส่วนของกุ้งแห้งค่ะ ถั่วลิสงค่ะ และก็ส่วนของ มะพร้าว คั่วนะคะ ปิดท้ายด้วยส่วนของพริกขี้หนูค่ะ นะคะอันนี้เราก็จะเป็นเมี่ยงมังคุดที่ใช้กับส่วนที่เป็นใบชะพลูและส่วนที่เป็น กลีบบัวค่ะ